พระอาจารย์คะโรงแรมบางโรงแรมที่อินเดียที่เราว่าดีแล้วเนี่ยนะคะ
เชิญพร
ผ้าเช็ดตัวสีขาวเนี่ย มันหาความขาวไม่เจอ <laughs> คือปรัชญาอินเดียเนี่ยโยมเข้าใจว่าเมื่อมันยังใช้ได้ หรือมันยังขาดนิดหน่อยแต่มันก็ยังซับน้ำได้
อืม
มันสีมันเปลี่ยนก็เพราะมันเก่าแต่ไม่ได้หมายความว่ามันสกปรกถูกไหมคะ
อืมเจริญพร
ก็ซักทุกครั้ง มันก็เปลี่ยนไปตามสภาพก็ยังใช้ได้อะแล้วพอตากฟึบก็ต้องตบมันหักมันลงหน่อยเพราะเราไม่ได้ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่ม
อืม เจริญพร
ท่านอาจจะไม่ไม่ค่อยได้มีโอกาสใช้ผ้าเช็ดตัวในโรงแรมบางโรงแรมนะคะ คือโยมจะบอกว่ามันก็มีปรัชญาบางอย่างแฝงในการใช้ชีวิตนะคะ
ความความสันโดษความพอเพียร
ใช่ค่ะมันก็ยังใช้ได้จริงๆนะคะท่าน
คือ คือเขาสะอาดจากภายในก่อน
ค่ะ
แล้วก็ สะอาดจากภายนอกเข้าสู่ภายในหมายความว่าเขาเห็นคุณค่าแท้
ค่ะ
ของผ้าเงี้ย ผ้าใช้แล้วใช้อีกใช้แล้วใช้อีกจนกระทั่งว่า
ดำก็ดำแต่ก็ไม่ได้สกปรก
จากสีขาวกลายเป็นสีเทาจากสีเทากลายเป็นสีดำ
ค่ะ
เขาบอกว่าไม่ต้องย้อมสีแล้ว เพราะเป็นสีที่ใช้กับชีวิตของเขาได้ เรื่องนี้เคยมีปรากฏขึ้นในประวัติพระพุทธเจ้า
ค่ะ
ทรงสอนพระอานนท์ถามพระอานนท์ว่าจีวรที่เธอเลิกใช้แล้วเธอไปทำอะไร ไปทำเป็นผ้าเช็ดเท้า จากผ้าเช็ดเท้าไปทำอะไรถ้ามันเก่ายิ่งกว่านั้นก็ เป็นผ้าเช็ดเตียงเช็ดตู้เช็ดอะไรจากนั้นก็ทำเป็นขื่อ ป้องกันฝุ่นฟันอะไรได้ถ้ามันเก่ายิ่งกว่านั้นก็เอามาชำระสะสางกลายเป็น เครื่องฉาบทากุฏิได้ คือรู้จักใช้ประโยชน์เนี่ยให้เต็มที่ได้ก็ดีที่สุด ในในบทหนึ่งเวลาพระ ก่อนที่ท่านจะฉันก็ดีหรือก่อนที่ท่านจะใช้สอยอะไรก็ดีเนี่ยโดยเฉพาะจีวรท่านจะบอกว่า ให้พิจารณา โดยสติปัญญาก่อนจึงใช้สอยเช่นว่าจีวรเนี่ย
ค่ะ
ผ้าเครื่องนุ่งห่มที่เราใช้เนี่ยเพื่ออะไร พระเจ้าบอกว่าเพื่อป้องกันความร้อนความเย็นความหนาว
แค่นั้น
เพื่อปกปิดร่างกายไม่ให้เกิดความละอายหรืออุจจาตาต่อสังคม
ไม่ได้บอกให้สวยให้งามตามแฟชั่น
ไม่ได้บอกให้สวยให้งามตามกระแสแฟชั่นเลยนะฮะให้รู้จักว่านี่คือคุณค่า ของเครื่องไม้ใช้สอยที่มีอยู่ มีปรัชญา ธรรมะของพระพุทธเจ้าเรียกว่าอปัสเสนธรรม
ค่ะ
ว่าธรรมะที่เป็นที่พักพิงพึ่งพิงของมนุษย์อยู่สี่อย่าง พระพุทธเจ้าบอกว่าของบางอย่าง ของบางอย่างพิจารณาแล้วจึงเสพ ของบางอย่างพิจารณาแล้ว อดกลั้น ของบางอย่างพิจารณาแล้ว เว้นเสีย ของบางอย่างพิจารณาแล้วบรรเทา
ปล่อยไป
ปรัชญาข้อแรกว่า ของบางอย่างพิจารณาแล้วจึงเสพหมายความว่าปัจจัยสี่
ค่ะ
จีวร อาหารที่อยู่อาศัยยารักษาโรค มีประโยชน์อะไร แล้วเราจึงใช้สอยอันที่สองว่าพิจารณาจึงเว้นเสียก็คือหมายถึงว่า ให้อดกั้นให้ให้อดกั้นเสียหมายความว่า
เหล้า
คำนินทาก็ดีคำประเสริญก็ดีนั้นเป็นเรื่องของของกิเลสมนุษย์ ฟังแล้วถ้าไม่ชอบใจ เราก็อดกั้น
ค่ะ
ถ้าเราชอบใจเราก็มุทิตายินดีกับเขา
ค่ะ
อันที่สามเนี่ยบอกว่าให้เว้นเสียหมายถึงว่าสุรานารีภาชีกีฬาบัต
ให้เว้นเลย
อบายมุขคนผ่านให้เว้นเสียอย่าเข้าใกล้เป็นดีที่สุด
ค่ะ
อันสุดท้ายบอกว่าให้บรรเทาหมายความว่าความคิดอะไรของเราที่มันเป็นกินกามเกียรติ
อืม
การคิดที่จะเบียดเบียนคนอื่นการคิดที่จะทำให้เกิดความแตกแยกในสังคมคิดที่จะทำให้ ตัวเองได้รับภัยร้ายเนี่ย
เกิดแต่ผลร้าย
ให้บรรเทาเสีย
ให้หยุด
บรรเทาก็ว่าให้หยุดแล้วค่อยๆลดละเลิกเลื่อน ลดพฤติกรรมนั้นเลิกพฤติกรรมนั้น แล้วก็ละพฤติกรรมนั้นแล้วก็เลื่อนตัวเองจากระดับปุถุชนขึ้นสู่ความเป็นกัลยาณชนเสีย
ค่ะบางอย่างเนี่ยสิ่งเหล่านี้เราเคยได้ยินเราเคยรู้เราเรียนไปวัดก็ได้ยินหลวงพ่อหลวงพี่พูดบ้างแต่พอเราไปเห็นตัวอย่างที่อินเดียเนี่ย เราคิดได้นะคะ มีนักเศรษฐศาสตร์พูดบอกว่าจริงๆแล้วคนเราทุกวันนี้บริโภคมากเกินไป
เจริญพร
บริโภคจนของเนี่ยมันไม่พอกับคนที่อยู่ในโลกให้เลือกเอาว่าจะมีชีวิตอยู่แบบไหน ถ้ามีชีวิตอยู่อย่างคนไทยอะนะคะก็คือบริโภคของหมดโลก
อืม
พอดีพอดีไม่ขาดแต่มีเท่าไหร่ก็ใช้พอดีนะคะ
เจริญพร
ถ้าบริโภคอย่างคนอเมริกาเนี่ย อาจจะต้องใช้ของที่มีอยู่ในโลกหมดและไปเอาเพิ่มอีกเท่าตัว
เจริญพร
นะคะแต่ถ้ากินอย่างคนอินเดียเนี่ยกินแค่ครึ่งโลกค่ะ
อืม <laughs> ก็คือ
<laughs> มนุษย์มีชีวิตเหมือนกัน
มาชอบชอบใจในในความเป็นอินเดียนะ
ค่ะ
ว่าคนไปแล้วทำไมอยากไปอีก
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นความคุ้มค่าทางจิตใจ มันไม่เห็นสัจธรรม
อ่า
สัจธรรมที่ที่เห็นน่ะ พอสัจธรรมที่เห็นมันเป็นจริงตามนั้น
ค่ะ
เรียกว่าสัจธรรมที่เปิดเผย เมื่อเขาเห็นสัจธรรมที่เกิดเปิดเผยคนแก่คนเจ็บคนตายนักบวชเห็นง่ายมาก คนตายก็หามกันไปไปเผากันไป คนกินก็กินง่ายอยู่ง่ายเข้าใจมนุษย์ก็สิ้นสุดปัญหา เช่นถ่ายก็ถ่ายง่ายๆถ่ายง่ายมากในอินเดียนะ
ค่ะ
อยากปลดทุกข์ตรงไหนปลดทุกข์ได้เลย
ค่ะ
จึงเป็นที่มาของคำว่าสุขา สุขาหมายความว่าห้องที่มีความที่สุขความสุขที่ใหญ่ที่สุดในโลก คนไทยนะบางคนจะไปไหว้พระพุทธเจ้าถืออัตตาไปเต็มฉันก็คุณหญิงฉันก็คุณนาย
ค่ะ
ฉันก็ไม่ใช่คนธรรมดาห้องน้ำที่ฉันใช้อย่างน้อยมันต้องราคาสามร้อยต้องมันดีที่สุดระดับคอตโต้ระดับ เกรด เอ น่ะแต่พอไปที่อินเดียสิ่งเหล่านี้มันไม่มีรองรับให้
แล้วเขาไม่อายด้วยนะคะเขาก็นั่งถ่ายทุกข์แล้วก็หันมายิ้มเย้ โบกมือ
ทีนี้
เป็นเรื่องธรรมดา
เวลาเราไปมันไม่มีห้องน้ำที่ที่รองรับอย่างนี้ใช่ไหมมันจำเป็นต้องเข้าตามท้องทุ่งท้องนา
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละก็คือสื่อธรรมะที่จะสอนให้คนเดินทางไปลดอัตราลงไป บางคนเข้าไปแล้วอู้ยชอบใจมากเลยนะวันแรกไม่อยากเข้าหรอก
วันวันหลังๆติดใจ
พอวันที่สองที่สามมันไม่ไหวมันไม่มีพอได้เข้าไปปุ๊บเออรสชาติมันดีเนาะ ก็เลยเข้าใจกันว่าห้องสุขา ห้องสุขาว่าโอ้คำว่าสุขาคือสุขหนอมันเป็นอย่างนี้นี่เองก็คือ เข้าไปแล้วมันมันได้ได้ปลดปลดปล่อยความทุกข์ที่อยู่ในร่างกายสังขารสองได้ปลดปล่อยคำว่าอัตตาของเราให้ละลายออกไป
ค่ะ ค่ะ
กลายเป็นว่าเฮ้ยการเข้าห้องน้ำในอินเดียเนี่ยมันมีความสุข สุขที่ได้ไป
ค่ะ
กลับมาก็บอกว่าเฮ้ยขนาดคุณเนี้ยเป็นคุณหญิงคุณนายแล้วก็เป็นหน้าตาดีขนาดนี้เกรดเอขนาดนี้ยังไปได้เลยทำไมเองไม่ไป มันก็เลยปากต่อปากเล่าต่อเล่าว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่เท่ากับการเดินทางไปเห็นอินเดียด้วยตัวของเราเอง
ช่วงที่ โยมได้ไปสักปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
เชิญพร
มีปรากฏการณ์ใหม่นะคะที่เห็นกับตัวเองก็คือว่า คือพ่อแม่ปู่ย่าตายายอ่ะคงจะไปกันมาหลายครั้งแล้ว เริ่มเห็นมีเด็กไปมากขึ้น เด็กเล็กมากขึ้นต่ำกว่าสิบขวบก็ไปได้แล้วค่ะ
คง คงจะเป็นเพราะว่า ถ้าเทียบเคียงการเดินทางสมัยครั้งก่อนไปยาก
ค่ะ
และอะไรก็ตามที่มันได้ได้ยากมันจะมีคุณค่ามากที่สุด
ค่ะ
และปัจจุบันเนี่ยการเดินทางมันไปง่ายมาก เดินทางจากสุวรรณภูมิ
ลงขยาเลย
ไปลงขยาแค่สามชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้ว นะเนี่ยเขาเรียกว่ามีฤทธิ์ยุคของเราเนี่ยยุคพระศรีอานแล้ว
ค่ะ
ศรีอานหมายความว่ามีความสะดวกสบายในเรื่องของเสบียงที่จะลำเลียงตัวเองไปอยู่แผ่นดินพระพุทธเจ้า มีเงินปัจจัยไม่กี่หมื่น แล้วก็การตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วก็ไปเนี่ยมันก็ไปถึง นี่พอไปง่ายเนี่ย มันก็ทำให้คนเนี่ยกล้าที่จะไปมากขึ้น บางคนก็ตั้งสัจจะอธิษฐานว่าครั้งหนึ่งในชีวิตขอให้มีโอกาสได้เดินทางไปกราบ
พอพอตัวเองได้ไปก็ไปอธิษฐานที่นั่นขอพาพ่อแม่มา
พระพุทธเจ้า
ขอพาสามีมา ขอพาลูกมา ถ้าลูกถึงบวชเณรได้ขอให้บวชเณรถ้าลูกถึงบวชพระขอให้ลูกชายได้มาบวชพระที่แผ่นดินพระพุทธเจ้า
เพราะว่าการเดินทางไปถึงอินเดียนะ
ค่ะ
อย่างน้อยต้อง ถึง
ค่ะ
หนึ่งถึงกาย กายของเราไปถึงก่อน สองถึงตา
ค่ะ
ได้ไปเห็นด้วยตาของเรา สามถึงหูได้ไปฟังเรื่องราวว่าสถานที่ตรงนั้นเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าอย่างไรเกี่ยวข้องกับพุทธสาวกพุทธสาวิกาหรือเรื่องราวในทางศาสนาทั้งในประวัติศาสตร์พุทธศาสตร์แล้วก็วิทยาศาสตร์อย่างไรเนี่ยจะได้ยินถึงหู และที่สุดก็คือ หนึ่งก็คือถึงวาจาหมายความว่าได้ไปสวดมนต์ไหว้พระ
และประกาศความดีงาม
ประกาศความดีงามพระพุทธเจ้า
ที่เราได้ใช่ค่ะ
แล้ว คนที่ไปได้สุดคือถึงใจ ถึงใจคือได้
ตั้งอธิษฐาน
ได้รับธรรมะ
ได้รับธรรมะ
ได้ตั้งจิตอธิษฐาน แล้วก็เป็นงานที่สำคัญที่สุดว่า โอเคเดินทางไปพุทธกราบพระพุทธเจ้าในครั้งนี้นะ
ฉันได้แล้ว
ฉันได้แล้วคุ้มค่าแล้วดีนะที่เราไม่ตายเสียก่อนเราได้มากราบพระพุทธเจ้า
ฉัน
ดีนะที่เราตัดสินใจมาคราวครั้งนี้ถ้าเรารอแล้วรออีกหรือฟังเสียงพญามารที่กีดกันแล้วกีดกันอีกว่าอย่าไปเลยอินเดียมันเป็นแผ่นดินที่สกปรก ที่ไม่มีระเบียบเรียบร้อยเดินตามถนนหนทางมีแต่เสียงแตรเสียงสังสนั่นหูมีแต่อะไรก็ไม่รู้ ดูวุ่นวายไปหมด นั่นคือเสียงพญามารแต่ถ้าเราตัดสินใจว่าไปก็ไปเถอะ เราไปกราบพระพุทธเจ้าไม่ใช่ว่าเราไปแบกภาระของชาวอินเดีย อย่าไปคิดว่าอินเดียมันเป็นอย่างง้นอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าเราไปมองอย่างนั้นเท่ากับว่าเราไปแบกภาระของความเป็นชาวอินเดียในชีวิตของเรา แต่ถ้าเราวางของเขาแล้วก็มาสู่เส้นทางของเราหมายความว่าเราไปกราบพระพุทธเจ้า ความว่าง ก็จะเป็นทางให้เราเนี่ยเข้าไปสู่ เส้นทางที่ไปกราบพระพุทธเจ้าได้ งั้นถ้าเราบอกว่าเราไปกราบพระพุทธเจ้านะไป อย่ารอ เพราะพระพุทธเจ้าตรัสว่า อัจเชวะกิจจะมาตปังโกชัญญามรณังสุเว อย่า อย่ารอว่าเราจะมีชีวิตอยู่จนถึงวันพรุ่งนี้ เพราะไม่แน่ว่าวันนี้เราอาจ จะตายก็ได้
ตัดสินใจวันนี้แล้วพรุ่งนี้ยังไม่ได้ไปเลยค่ะ
เจริญพรว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดอย่าไปรอให้มันถึงวันพรุ่งนี้นะ
<laughs> อาจจะไม่ได้ไปก็ยังได้ <laughs>
<laughs> นะก็ว่าถ้ามีโอกาสก็ไปเลย
แต่ว่าพุทธวจนะเนี่ยนะคะที่ว่าว่าแม้ตัวถ้าหากว่าไปสักการะด้วยความด้วยจิตที่เลื่อมใส แม้กายแตกก็จะจะไปสู่สุคติโลกสวรรค์
เจริญพร
คำว่าก็คงจะมีคนบอกแล้วฉันจะรู้ได้ไงว่าฉันไปแล้วฉันศรัทธาเพราะถ้าฉันเกิดศรัทธาตกไปนิดนึงฉันต้องไม่ได้ไปสวรรค์แน่เลยแล้วสวรรค์คืออะไร
มันมีสามคำ
ค่ะ
ที่พระพุทธเจ้าตรัสรับรอง
ค่ะ
เกี่ยวกับสังเวชนียสถานว่า หลังจากตายไปแล้วเนี่ยที่ไปกราบสังเวชนียสถานสี่แห่งแล้วเนี่ย จักมีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้า
ค่ะ
นี่ก็คือคำที่พระพุทธเจ้าตรัสการันตีให้พวกเราไปกราบว่า ไม่ไม่ไปสู่อบายแล้ว สุคติหมายความว่าเมื่อคุณได้ไปเห็นสังเวชนียสถานสถานที่ความเป็นจริงของชาวอินเดียเสร็จแล้วเนี่ย คุณคุณมีความภาคภูมิใจในชีวิตมากขึ้น ว่าดีนะที่ฉันไม่ได้ไปเกิดแผ่นดินอินเดียณปัจจุบันขณะ ดีแล้วนะที่ฉันเกิดที่แผ่นดินประเทศไทยบ้านพุทธเมืองสยาม ที่มีพระพุทธศาสนาคุ้มครองปกป้องรักษาอยู่ คำว่าสุคติหมายความว่าทิศทางดี กลับไปที่ตรงนั้นเราเห็นสิ่งที่มัน จนที่สุดทุกที่สุดร่ำรวยที่สุดที่สุดของที่สุดอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นแล้วนะ เรากลับมา สุคติเกิดขึ้นแก่เราว่าเออ เราดีแล้ว
อันนั้นกายยังไม่แตกก็มีสุขแล้ว
มีสุขแล้วสุคติแปลว่าไปดี
สุคติ ค่ะ
ไม่ใช่ว่ารอชีวิตหลังความตายแล้วค่อยไปดีนะกลับมาก็ได้ความคิดเปลี่ยนชีวิตที่ดีงาม